สวัสดีค่ะ อ้าวเร็วๆน้องๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะ
ฮัลโหล
วันนี้พบกับพี่มะตูมอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็สิ่งที่พี่มะตูมบอกไปแล้วว่าทุกครั้งที่เรามีการเรียน admission เราก็จะให้รุ่นพี่ๆมาแนะแนวแต่ละคณะนะคะว่าแต่ละคณะเป็นยังไงน้องจะต้องเตรียมตัวยังไงแล้ววันนี้ก็ถึงคิวของพี่หมอเต้แล้ววันนี้พี่หมอเต้ก็จะมาสอน admission กับน้องๆด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวพบกับพี่หมอเต้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนนี้สวัสดีค่ะหมอเต้ค่ะค่ะเอาดูตื่นเต้นตื่นเต้นหรือกลัวพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้ตื่นเต้น
ไม่ได้ตื่นเต้นนะกลัวพี่มากกว่านะกลัวที่ต้องเดี๋ยวงั้นให้พี่เต้แนะนำตัวเองกับน้องๆก่อนว่าเป็นใครมาจากไหนก่อนที่จะเรียน
ได้ได้โอเค
เป็นหมอจุฬาเนี่ยเต้จบจากที่ไหนมาครับ
ครับผมก็คือพี่ก็อยู่ตอนนี้อยู่ปีสองเนาะอยู่หมอจุฬาแต่ว่าตอนมปลายพี่ก็อยู่เรียนอยู่เตรียมอุดมเนาะสายวิทย์คอมนะครับแล้วก็ ครับอยู่รุ่นเจ็ดความจริงเข้ามาตอนเต้เข้าตอนรุ่น73ครับแต่ว่า
73
ไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกามาปีหนึ่งก็เลยกลับมาเรียนกับรุ่น74ครับผม
อ๋อ นะแต่ว่าได้ยินว่าตอนที่เต้เรียนเตรียมอุดมเนี่ยก่อนที่จะสอบเข้าหมอเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับผม
คะแนน
อ่า
กสพทได้เท่าไหร่นะ
อังกฤษได้90ครับ90
90นะจ๊ะ
ก็เป็นครับผมก็เป็นก็ปีที่เต้สอบก็เป็นปีที่ค่อนข้างยากด้วยก็เหมือนกับมีไม่กี่สิบคนนะครับที่ได้ถึง
แล้วคะแนนอะไรอีกนะ
ก็ ก็คือพี่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพี่อยากคิดจะสอบหมอใช่ไหม
แกด อ่าฮะ
ซึ่งหมอเนี่ยมันไม่ได้ใช้ GAT PAT หรอกนะแต่ว่าตารางที่มันออกมาอย่างเงี้ยมันคือจะสอบ GAT ก่อนอยู่แล้วทุกปีนะก็คือ
อืม
พี่ก็เลยลง GAT ไปด้วยนะก็คือไม่รู้ว่าตัวเองจะหลุดหมอหรือเปล่าใช่ไหมก็เลยลง GAT ไปด้วยทีนี้
ครับ
ไอ้คะแนน GAT พี่ มันเต็ม300พี่ได้297.5เนาะก็คือผิดข้อหนึ่ง
ครับ
ผิด
297.5
ผิดอังกฤษไปข้อหนึ่งครับแต่ว่า GAT เชื่อมโยงก็ได้เต็มครับผม
อ๋อ เนี่ยเทพมากเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวพี่ถามเลยว่ามีวิธีการเตรียมตัวภาษาอังกฤษยังไงบ้างตอนนั้น
ได้ครับ
ครับ
ก็คืออย่างแรกเลยก็คืออังกฤษเนี่ยพี่อะเคยไม่ชอบมาก่อนตอนมต้น เออก็คือเคยไม่ คือพี่เรียนอังกฤษกับมันเป็นโครงการ intensive program อะเนาะก็คือจะเรียนกับชาวต่างชาติใช่ไหมอังกฤษมาแล้วพี่ก็แบบเอ้ยฟังไม่ค่อยรู้เรื่องว่ะอะไรเงี้ยก็คือทุกครั้งที่เป็นคาบอังกฤษพี่ก็จะ suffer มากว่าแบบเฮ้ยอย่ามาเรียกกูนะอะไรเงี้ยคือฝรั่งจะชอบเรียกให้ออกไปตอบคำถามหน้าห้องเรียกให้ออกไปเฉลยอะไรเงี้ยพี่ก็จะแบบรู้สึกเครียดเครียดเครียดในขณะที่เป็นวิชาเลขวิชาวิทย์อย่างเงี้ยพี่ก็จะแบบเฮ้ย อยากตอบอยากอะไรเงี้ยคือพอเป็นวิชาที่ถนัดใช่ป่ะมันก็จะอยากตอบเออ ทีนี้พี่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าพี่ยัง keep attitude ตรงนี้ไปอยู่ว่าแบบเอ้ยไม่ชอบอังกฤษอยากจะหลีกหนีอังกฤษอะไรเงี้ย
ฮะ
มันก็จะไม่เก่งอยู่อย่างนั้นอ่ะเออก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยอย่างก็ต้องแบบพี่ก็เลยแบบเข้าสู้ไปใช่ป่ะก็คือแบบท่องศัพท์มากขึ้นอะไรเงี้ยดูหนังฝรั่งฟังเพลงฝรั่งอะไรเงี้ยเออจนแบบมันก็ไม่ได้เร็วหรอกก็หลายปีอยู่อะ
อื ม ครับ
หลายปีอยู่จนก็
อ๋อใช่ไหมมันก็เกิดจากการทำซ้ำๆกัน
ครับ เออแล้วก็ เรียนกับพี่เริ่มเรียนกับพี่แนนตอนมสองเออก็คือเรียนคอร์ส grammar มปลาย vocab มปลายจบตอนมสองอะเนาะเออแล้วก็ความจริงก็ไม่ได้เรียนอีกแล้วเออไม่ได้เรียนกับพี่แนนอีกแล้วตั้งแต่จบมสอง
ครับผม <laughs> ทำไมอ่ะทำไมกลัว
เพราะว่าจบอังกฤษหมดแล้วตอนนั้นนะครับใช่
อ๋อจบอังกฤษตอนมสองเลยใช่ไหม
ครับครับ
โอ้โห
ก็คือจากมหนึ่งมาสองก็คือเป็นจุดเปลี่ยนของพี่เลยคือทำให้พี่ชอบอังกฤษมากเออ
อืม
ก็แล้วก็คิดว่าเป็นวิชาที่แบบดึงพี่เข้าเตรียมมาเลยแล้วก็ดึงพี่ติดหมอด้วยครับอังกฤษ
ครับ อ๋อครับ
ครับผม
แล้วแบบน้องบอกว่าพี่มันถ้ามันเตรียมตัวไวขนาดนั้นแล้วอ่านหนังสือแบบว่าหลายๆวิชาเนี่ยพร้อมๆกันอัดอัดอัดกันเงี้ย มันตีกันในสมองค่ะหนูแยกไม่ออกเลยค่ะว่าแต่ละวิชาเนี่ยมันคืออะไรมันจะเอามาปนกันไหมพี่มีวิธียังไงบ้างในการจำ
อ่าโอเค
ครับ
อย่างแรกคือน้องต้องรู้ก่อนว่าแต่ละวิชาเนี่ยมันไม่ปนกัน <laughs> คือเนื้อหาแต่ละวิชาเนี่ยมันไม่ปนกันด้วยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะอ่านหนังสือเนี่ยก็คือ
<laughs> เอาเหรอ เออ
มันแล้วแต่คนนะอย่างพี่เนี่ยพี่ก็เบื่อง่ายเหมือนกันน้องพี่ก็ไม่ชอบอ่านวิชาหนึ่งทั้งวันอะไรเงี้ยคือพี่เห็นตารางของเพื่อนพี่นะตารางของเพื่อนผมเนี่ยบางคนแบบ
ครับ อ่าอ่า
สมมติเด็กกลุ่มผมเด็กเตรียมมหกอย่างเงี้ยก็แบบ
ครับ
วันหนึ่งก็เลขไปเลยทั้งวันวันหนึ่งก็ฟิสิกส์ไปเลยทั้งวันเออแต่ของผมก็จะเป็นแบบว่าเออขอเลขสัก2
อืม
ชั่วโมงนะแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นชีวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
อะไรที่มันเบาๆก็จะเอามาแทรกกันไม่ใช่แบบคำนวณทั้งวันหรือว่าอ่านจำทั้งวันนะครับ
อืม
ก็จะไม่ไหวเออพยายามแบ่งเอาไว้ครับ
เออ สลับสลับกันบ้างเนาะไม่งั้นจะหัวระเบิดกันไปนะจ๊ะ
ครับผม พยายามทำ short note แล้วก็สรุปอะครับพวกวิชาวิทย์นะ
อ๋อ short note ด้วยนะฮะก็อ่ะงั้นแบบว่าถ้าเวลาอ่านไปแล้วเนี่ยเครียดเครียดเรามีแบบเรากดดันตัวเองไหมเรามีวิธีการผ่อนคลายยังไงบ้างเอ่ย
เออ ไม่ได้ไม่ความจริงเต้ไม่ได้เครียดนะก็คือรู้สึกว่าเอ้ยก็เรียนไปเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยๆก่อนคือจะมาเครียดจริงๆก็คือตอนแบบมหกไปมหกแล้วที่อะไรเงี้ยที่แบบว่า
นะ สายชิลอย่างเงี้ยเหรอ
ใช้ก็คือ
อืมอืม
จะเครียดตอนทำข้อสอบจริงอะไรเงี้ยจะกดดันว่าแบบเอ้ยทำไม่ทันอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ เออเออ
เหมือนกับน้องก็ต้องระวังเหมือนกันเรื่องเวลาทำข้อสอบพวกกสพทอย่างเงี้ยเลขอะไรเงี้ยคือมันเยอะนะคือเวลามันให้แค่ชั่วโมงครึ่งแต่ว่าข้อมันเยอะแล้วก็เราต้องคิดเยอะเออเหมือนกับ
อืมอืม
พี่ไม่รู้ว่าน้องเห็นตัวอย่างข้อสอบอย่างเก้าวิชาของ ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยก็แบบ passage ก็ยาวมากอะน้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง คือเราเรียนไปเนี่ยเราไม่ได้จับเวลาไงเราเรียนไปเราทำได้ก็โอเคทำได้ทำได้ทำได้แต่พอ
ครับ อืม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 
ต้องแข่งกับเวลาอย่างเงี้ยผมก็จะเครียดนะครับแต่ว่ามันก็แก้ได้ก็คือแบบฝึกเรื่อยๆซื้อนี่มาทำจับเวลาไปฝึกไปเรื่อยๆคือวันสอบจริงไม่ตื่นเต้นเลยก็คือวันสอบจริงก็ทำมาหมดแล้วเออก็รู้สึกว่า
อ่า ไม่ติด เออพอเราเจอข้อสอบยากๆหินมาแล้วเหมือนที่แบบว่าน้องๆมาเรียนกับพี่แนนน้องก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแบบว่ามันยากมันเหนื่อยแล้วข้อสอบอะไรวะยากกว่าแบบยากกว่าในสนามจริงอีกแต่ว่าเนี่ยแหละเห็นไหมล่ะว่าเวลาถ้าน้องไปเจอข้อสอบจริงแล้วน้องจะไม่ตื่นจะไม่รนใช่ไหม
ใช่ใช่ อ่าครับผม
อ่ะพอทีนี้ละน้องๆน้องเต้เข้าไปเรียนหมอแล้ว สังคมหมอเป็นยังไงบ้างมีการแข่งขันสูงไหม
อ่า โอเค อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าคือ
ครับ
พวกน้องก็ต้องเคยได้ยินอยู่แล้วใช่ไหมว่าแบบอย่างจุฬาอย่างธรรมศาสตร์มหิดลอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือเขาจะพูดกันอยู่แล้วว่าแบบเป็นสังคมของแบบ
ครับ
เอาเกรดอะไรเงี้ยเออก็คือแบบแข่งกันเรียนแย่งกันเรียนอะไรเงี้ยเออซึ่ง
อ่าอ่า อ่าอ่า
คือพี่ไม่รู้ว่ามปลายเนี่ยน้องอยู่โรงเรียนอะไรกันใช่ไหมเออแต่ว่าถ้าพี่จะบอกว่าน้องอยู่เตรียมเนี่ยคือมันก็ไม่ได้ต่างกันเลยคือเพื่อนก็แบบเราก็มีกลุ่มที่แบบว่าแบ่งปันกันอะไรเงี้ยคือไม่เคยตัวเต้เองไม่เคยเจอปัญหาเลยครับไม่เคยเจอปัญหาที่แบบว่าเพื่อนเห็นแก่ตัวใส่เออ
ครับ อืม ครับ อ๋อ
ถ้าเจอจริงก็คือเราก็ไม่คบเลยอะเราก็แบบเราก็เลือกได้ที่จะแบบเออ
เลือกเราเลือกได้อยู่แล้วใช่ไหม
ที่จะแบบเออไม่เอาอย่างนั้นเออครับผม
อืมแล้วเวลาเรียนเนี่ยคือแบบการตัดคะแนนมันจะอิงกลุ่มใช่ไหม
ใช่ใช่
มันโหดมากไหม
ก็ มากมาก็คือโหดกว่ามปลายเยอะครับถ้าหมอนะสำหรับหมอจุฬาแต่ว่า
อืม
ก็โหดโหดกว่าเยอะครับ
โหดใช่ไหมมันต้องยังไงบ้างเออมันต้อง
คืออย่างมถ้าเทียบกับมปลายเลยอะคือมปลายอย่างเช่นก่อนที่เราจะสอบกลางภาคปลายภาคเงี้ย
ครับ
มันจะมีคำว่าอัจฉริยะข้ามคืนครับก็คือเราไม่ได้เรียนมาเลยทั้งเทอมแต่เราสามารถที่จะอ่านและเก็บเนื้อหาให้ทันก่อนไปสอบได้แล้วก็สอบผ่านสบายๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือแต่ถ้ามหาลัยมันทำไม่ได้อยู่แล้วครับมหาลัยเนื้อหามันเยอะมากๆครับ
เหรอ อืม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 ฮะ
ก็เลยต้องเตรียมตัวนานกว่า
ครับ แล้วแบบ อืมแล้วยังไงนะเขาบอกว่าถ้าเรียนจบ ไปแล้ว การใช้ทุนมันการเลือก
อ่า
เลือกสถานที่การใช้ทุนหรือว่ามันยังไงบ้างเอ่ย
ก็คือ ไม่รู้ว่าน้องอยากเข้าหมอกันปะนะแต่ก็พูดรวมๆแล้วกันก็คือ
ครับ
หมอเนี่ยเรียน6ปีน้องคือเรียนในมหาลัยเรียนในโรงพยาบาลอย่างเงี้ย6ปีก่อนที่แต่ว่าเราเนี่ยค่าเทอมค่าอุปกรณ์ต่างๆของหมอมันแพงมากใช่ไหมแล้วเราก็
ครับ
เหมือนกับรัฐบาลเขาก็ช่วยเราเนาะก็คือไม่ให้เราจ่ายหมดเป็น
support ให้
financial support ก็คือไม่ให้เราจ่ายหมดทีเนี้ยการที่เราจะรับอย่างเงี้ย
ครับ
การที่เราจะเข้าไปเรียนอย่างเงี้ยคือเมื่อเรียนจบแล้วอะเราจะไปเป็นหมอเลยไม่ได้
อ่า
เราต้องใช้ทุนก่อนที่ต่างจังหวัดครับผมก็คือจะมีการใช้ทุนประมาณ3ปี
3 ปี
ก็คือปีแรกเนี่ยจะเป็นไปจังหวัดใหญ่ๆก่อนแล้วค่อยออกไปตำบลปีที่สองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ซึ่งมันก็เท่าที่ฟังมาก็คือผมก็ยังไม่ถึงใช่ไหมก็อยู่แค่ปีสองอยู่พลีคลินิกอยู่แต่ว่าเท่าที่ฟังมาก็คือ
อ่าอ่าอ่า
เป็นประสบการณ์ที่โหดอ่ะก็คือแบบว่าเออแบบ
โหด
อดนอนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าต้องแบบเออตื่นคนเหมือนกับบางสมมติไปอยู่ตำบลอย่างเงี้ย
ครับ
มีหมอแค่คนเดียวทั้งโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยครับเออ
อ่าเอออืม
เหมือนกับย้ายไปก็ได้เป็นผอเลยครับ
อ๋อ
ก็ต้องควบคุมทุกอย่างของโรงพยาบาลเลยครับใช่
อ๋อไปบริหารเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เออครับผมครับ
อืมแล้วแบบภาษาอังกฤษกับการเรียนหมอนี่สำคัญไหม
โอ้เข้าไปก็จะรู้ครับก็คือ อย่างพี่อย่างพูดเลยแล้วกันก็คืออย่างปีหนึ่งของหมอจุฬาอย่างเงี้ย
ฮะ อืม
อังกฤษเนี่ย12หน่วยกิตถ้าเทียบกับแบบเรียนเคมีไปหนึ่งหน่วยกิตอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีชีวะอีกสองหน่วยกิต
อ่ะ
แต่ถ้าอังกฤษโดยรวมเนี่ย12หน่วยกิตเออ
12หน่วยในปีแรก
ใช่คือพี่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือได้12หน่วยกิตมา A ฟรีๆเลยก็คือถ้าคนที่เก่งอังกฤษอยู่แล้วครับก็คือจะไม่ต้องอ่านหนังสือแล้วเออ
จริงเหรอ อืมแต่ถ้าแบบว่าถ้าน้องที่แบบว่าไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่เงี้ยแต่ถ้าไปเรียนหมอเนี่ยต้องเตรียมตัว
ก็ไปอ่านวิทย์แทน มันก็คือมันก็ไม่ได้ไม่รู้สินะก็คือมันเป็นอ่าน text อ่านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็เดี๋ยวมันก็รู้เองมันต้องพัฒนาแต่ว่าจะช้ากว่าเพื่อนที่เก่งอังกฤษแน่นอนแต่ว่ามันก็อ่านได้ครับ
อ๋องั้นต้อง ฮะ
ครับผม
งั้นก็ต้องขยันไปกว่าเพื่อนอีก
ใช่ใช่ต้อง
หลายๆ step นิดนึงใช่ไหมฮะเอองั้นเดี๋ยวให้เต้ฝากให้กับน้องๆที่แบบว่าอยากเป็นรุ่นน้องเต้หรือว่าอยากเข้าจุฬาหรือว่าอยากเข้าหมออย่างเงี้ย
ครับผม อ่าอ่า
อ่ะเข้าหมอก่อนเข้าหมอก่อนครับติด
ก็ถ้าน้องเนี่ยถ้าอยากจะเข้าหมอนะก็คือ ไม่มีอะไรมากคือเข้าหมอเนี่ยก็ต้องสอบให้ได้ใช่ไหมเจ็ดวิชาเอ้ย9
อ่า
วิชาสามัญใช่ไหมเออก็คือเตรียมตัวตั้งแต่เร็วๆนี้แล้วกันเริ่มก่อนก็ดีก่อนอยู่แล้วนะเออเลขไม่ได้ยากอยู่แล้วใช่ไหมเลขของเจ็ดวิชาซึ่งเอ้ยเลขของการน้องต้องรู้ก่อนว่าเกณฑ์การสอบหมอเนี่ยมันต้องอยู่ในใจเราอยู่แล้วว่าสองวิชาที่คะแนนสูงสุดมีแค่สองตัวก็คือ
ครับ
เลขกับอังกฤษใช่ไหมเก็บสองตัวนี้ให้ได้เนาะน้องไม่มีทางหลุดแน่นอนเออ
อืม อืม
มันให้เลือกเสียบดับ แบบลองจะเลือกอะไรก็ได้จุฬาปิดด้วยอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นพี่ว่าเก็บเลขกับเก็บอังกฤษให้ได้
อ่า
ก็ได้ไปแล้วฟรีๆ28คะแนนอะไรเงี้ยเออก็ถือว่าเยอะอยู่ครับ
อืม ครับผมได้อ่ะแล้วใครมีคำถามอะไรหรือเปล่าลูกในห้อง ใครอยากเป็นหมอใครอยากถามอะไรไหม มีไหมมีไหม
<laughs>
อืมไม่มีนะอ่ะถ้ามีนะคะถ้ามีก็สามารถเข้าไปในไลน์ของเราก็ได้หรือว่าพี่เต้สามารถให้ Facebook หรือว่า IG ส่วนตัวได้ไหมอ่า <laughs> เดี๋ยวให้ตอนนะนะเดี๋ยวให้นะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวช่วงนี้ขอปิดเบรกนี้ไปก่อนนะแล้วก็เรียนพร้อมเรียนกับพี่หมอเต้สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่หมอเต้มากขอบคุณสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูด ได้ได้ได้ ครับผม ครับ